เริ่มต้นที่รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สะดวกสบายมากค่ะ สถานีเตาปูน ต่อสายสีม่วงไป ตลาดบางใหญ่ ถึงสถานีตลาดบางใหญ่แล้วค่ะ เดินยังสะดุดล้มแต่เวลาเจอเขามันไม่สะดุดเลย พรุ่งนี้เจอกัน ล่องแก่งกระจาน นะสนุกมากทุกคน โหน้ำใส <laughs> น่าสนุกจังเลยค่ะ <laughs> สนุกไหมครับ
ครับสนุกครับ
เก่งมากครับ น้องๆปิดเทอมมาล่องแก่ง เอารีวิวได้เลยค่ะ
แลดูเหมือนกว้างแต่ก็ แต่ก็กว้างค่ะกว้างกว้างเราเราตัวเล็กอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็
เรียนวายแปดสิบแปดย่อ <laughs> เรียนวายแปดสิบแปดย่อส่วนค่ะ
มีอะไรให้เล่นบ้างคะ
นี่ที่ปิ้งย่าง พาไปดูใกล้ๆค่ะ ถังน้ำแข็งขนาดใหญ่ เตาปิ้งย่าง ที่ล้าง จานเขียงพร้อม เลิศ มีน้องสาวถามว่าไปเที่ยวไหน <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่ แก่งกระจานค่ะ แบบนี้เลย เดี๋ยวไปดู ใกล้ๆกัน แก่งกระจาน น้ำไหล น้ำใสไหล เย็นหรือเปล่า ต้องลองไปสัมผัสใกล้ๆนะคะ จะมาเล่นตรงนี้เลย
อะไรนะ
เราจะมาเล่นตรงนี้เลยค่ะ มีทุกอย่างให้เลือกสรร ขนมจีน ว้าว ไตปลาทอดมัน ตลาด ตลาดนัดแก่งกระจาน แอปเปิลกัญญาณัฐนาสาวันนี้ พาเพื่อนๆมารับชม สถานที่แห่งหนึ่ง อารมณ์เหมือนเราไปเข้าค่ายลูกเสือ อันนี้ก็คือมีอุปกรณ์ปิ้งย่างพามาดูใกล้ๆอย่างนี้เลย มีชูชีพให้เล่นน้ำ มีถังขยะบริการ มีเตาปิ้งย่างแบบนี้ เข้าท่าเด้เนาะค่ะเนาะ เข้าท่า เข้าท่า ทำไว้ที่บ้านเราได้เนาะ ซิงค์ ซิงค์ก็อยู่อย่างนี้ ล้างจงล้างจานนี่ ที่เก็บช้อนที่วาง แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกับเต็นท์เราไปเข้าค่ายเนี่ยทุกคน เออ อะไรประมาณนี้ เวียนเวียนหัวนิดนึงเด้อทุกคน อ่ะ เสร็จแล้วปุ๊บ เราจะ อันนี้หลังจากที่เต็นท์เราใช่ไหม เหมือนเข้าค่ายยังไง อันนี้อ่างแช่น้ำ ห้องน้ำอยู่นี่ แต่เราไม่สามารถที่จะเดินเข้าห้องน้ำได้เลย เราต้องเดินอ้อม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 เหมือนนี้ เข้าห้องน้ำเหมือนเข้าค่าย เหมือนเข้าค่ายลูกเสือ อ่ะ อันนี้คือสถานที่ที่เรามาพักแรม ไม่ใช่คำว่า ไม่ใช้คำว่าพักผ่อน ใช้คำว่าพักแรมค่ะทุกคน เข้าห้องน้ำ เข้าห้องน้ำนึกถึงสมัยที่เป็นเด็กน้อยไหมคะ ห้องน้ำอยู่ไกลจากตัวบ้าน ห้องน้ำอยู่ห่างจากบ้านสิบเมตร ไม่ ห้องน้ำไม่ได้อยู่ใน ในบ้าน เหมือนทุกวันนี้เนาะ ตอนเป็นเด็กอะ ต้องปลุกยาย ปลุกแม่ ปลุกพี่สาวพาไปเข้าห้องน้ำ อารมณ์แบบนั้น อารมณ์แบบนั้นทุกคน อันนี้ก็เป็นสถานที่นั่งชิลๆนะคะ นั่งชิลอกชิลใจไปเนาะ อ่ ท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์หม่อมนะคะ ออกมารีแลกซ์ เลิศสถานที่ดี ใครอยากจะฝึกความกล้า ไม่กลัวความมืดหรืออะไรใดๆ ฝึกการใช้ชีวิตเหมือนแบบว่าเราอยู่ ในป่ามาเข้าค่ายเนี่ย เราจะไปเข้าห้องน้ำ เราปวดห้องน้ำตอนกลางคืนทำไงเนี่ย กล้า ความกล้าค่ะทุกคน อ่า ใครชอบแนวนี้ก็ จัดไปค่ะ
ทำไมกันเปิดกัน กินได้กินได้
นี่เป็น กระโจมคืนที่สองของเราค่ะ ย้ายมาห้องนี้เนาะ เมื่อคืนก็นั่งกินหมูกระทะกันตรงนี้ ย้ายมาตรงนี้เพราะว่า มีสองเตียงค่ะทุกคน เตียงฝั่งนี้ แล้วก็เตียงฝั่งนี้นะคะ ห้องน้ำในตัว สะดวกสบาย สะดวกสบาย อันนี้ก็เป็น บรรยากาศห้องพักค่ะ คืนที่สองที่แก่งกระจาน เหมาะกับการมากับเพื่อน สี่คนแน่นอนได้เลย เพราะว่าเตียงห้าฟุตสองเตียงจ้า พอ ออกจากกระโจม ฟึ่ง เดินข้ามสะพาน ฟึ่ง ไปอย่างนี้ ก็จะเป็น แม่น้ำ ลำธาร ที่มาถ่ายเมื่อวานนี้ <sighs> อากาศเย็นนิดๆค่ะ ไม่ร้อนเหมือนตอนกลางวันเนาะ ตอนกลางวันช่วงนี้จะร้อนค่ะทุกคน อันนี้เป็นหลังที่พักเมื่อวาน <laughs> วันก่อนพักวันจันทร์เนาะ ข้างหลังนั้นเป็นที่พักวันนี้จ้า นี่เลยค่ะ ห้องพัก นอนได้สี่คนสบาย ห้าคนก็ได้นะคะเนี่ย อีกคนหนึ่งนอนตรงนี้ก็ได้ อันนี้จะมีห้องน้ำในตัว นี่เลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน ห้องน้ำใหญ่มาก ห้องน้ำใหญ่มากๆ สุดยอด อาหารเช้าเหมือนเดิม <laughs>